ก็กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านที่รักและเคารพศรัทธาในองค์หลวงปู่แผ้วปวโรวัดรางหมัน สำหรับวันนี้ผมคิงบ้านพลเมืองดี มีวัตถุมงคล มาให้ชมให้ศึกษากันนะครับ เพื่อเป็นความรู้ในการ เก็บสะสมนะครับ วัตถุมงคลหลวงปู่แผ้วปวโรเอาไว้นะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลในชีวิตเพื่อใช้ นะครับ วันนี้นะครับมีเหรียญนะครับ ได้เหรียญเสาห้ามา1เหรียญนะครับ เป็นเนื้อทองแดงพี่ๆถามหากันเยอะ แล้วก็มีเนื้อเงิน1เหรียญ แล้วก็ที่เหลือก็เป็นเจริญพรล่าง เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ เนื้อนวะ เนื้อฝาบาท แล้วก็เป็นเหรียญรุ่นแจกทานนะครับ ส่วนพญาครุฑนะครับ ก็ วัตถุมงคลหลวงปู่แผ้วนะครับ เสาห้าจะสร้างทั้งหมด2รุ่นนะครับ ก็คือเสาห้า เหรียญเสาห้านะครับ ยันสวนเสาห้าสร้างปี วันที่5เดือน5 2555 แล้วก็เสาห้าที่2ก็คือพญาครุฑรุ่นแรก นะครับ สร้าง เสาห้าเหมือนกันนะครับ ปี 2562 นะครับ นี่ก็จะ ราคาก็จะแรงแพงแล้วก็ได้รับความนิยมทั้ง2รุ่นนะครับ เสาห้าเพราะว่าตามหลัก ความเชื่อของคนไทยนะครับ ตั้งแต่สมัยโบราณอาจารย์ต่างๆนะครับ ผู้ที่มีวิชา จะเป็นพระหรือว่า คนธรรมดานะครับ ที่ศึกษาเรียนวิชาก็จะปลูกเสกวัตถุมงคลนะครับ วันเสาร์นะครับ ถ้าตรงกับวันที่5ก็จะเป็นวันที่แข็ง วันเสาร์ก็คือวันที่แข็งอยู่แล้วเพราะมีดาวพระเสาร์ปกปักรักษาเกี่ยวกับ เรื่องแคล้วคลาดปลอดภัย แล้วก็คงกระพันชาตรี เพราะสมัยแต่ก่อนนะครับมีการสู้รบ เมื่อมีการสู้รบ สิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนเราได้ก็คือวัตถุมงคล เพื่อยึดเหนี่ยวจิตใจ แล้วก็ให้มีขวัญกำลังใจในการสู้รบ สมมุติว่าพี่จะไปรบพี่ก็ต้องคิดแล้วว่าเอ้ยเราไปรบตัวเปล่าๆมีเพียงอาวุธ อาวุธต่ออาวุธ ก็มีความเท่าเทียมกัน สมมติว่าพี่ได้วัตถุมงคลที่ดี พลังใจแรงใจกำลังใจมันก็จะเพิ่มมาอีก ก็จะทำให้มีขวัญกำลังใจในการสู้รบ สมัยแต่ก่อนก็จะ เสกวัตถุมงคลเน้นเรื่องคงกระพันชาตรี ฟันแทงยิงไม่เข้าปัจจุบันก็มีวัตถุมงคลหลวงปู่แผ้วนะครับ ที่ มีชื่อเสียงด้านคงกระพันชาตรีนี่ก็คือวันเสาร์ที่5ประมาณนี้นะครับ ก็จะแคล้วคลาดปลอดภัยป้องกันภัยนี่เลยที่มาของ หลวงปู่แผ้วปวโรนะครับ ก็ เสกวัตถุมงคลนะครับ ได้เข้มขลัง แล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหาเป็นจำนวนมากนะครับ วันเสาร์ที่ 5 ใครที่เกิดวันเสาร์ก็ควรจะมีเก็บไว้บ้างนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลในชีวิต ส่วนคนที่ไม่ได้เกิดวันเสาร์ก็สามารถใช้ได้ ส่วนตัวผมก็ใช้เช่นกันนะครับ ผมก็ไม่ได้เกิดวันเสาร์เพราะว่าผมชอบในพุทธคุณพุทธศิลป์แล้วก็ชอบตามหลักความเชื่อของคนโบราณว่าเป็นวันที่แข็งวันที่ดี นะครับ เป็นคนที่ดวงแข็งเทวดาปกปักรักษานะครับสำหรับวันเสาร์ อันนี้ก็เป็นความรู้นะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อ เป็นการ ภูมิคุ้มกันนะครับ เป็นความรู้ในการเช่าเก็บสะสมวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่แผ้วปวโรนะครับ ก็สังเกตดูวัตถุมงคลหลวงพ่ออื่นก็ดังเช่นกันนะครับ ถ้าสร้างวันเสาร์ที่ 5มาชมกันนะครับ นี่เป็นเหรียญเสา5เนื้อทองแดงได้มาเหรียญเดียวนะครับ วันนี้ เดี๋ยวขออนุญาตจับ อันนี้คือสภาพสวยนะครับ อันนี้คือสภาพสวย พระที่ผมได้มาผมจะคัดสวยมานะครับ เพราะว่าเหรียญเสา5เนี่ย เป็นเหรียญที่พี่ๆมีความสนใจเยอะมาก ทั้งเนื้อทองแดงเนื้อนวะเนื้อเงิน ผมก็เลยหามาได้เพียงเหรียญเดียวนะครับ วันนี้ก็เอามาให้ชมเอามาแบ่งปันกันนะครับ มาชมความสวยกันครับ นี่ครับใบหน้าจมูก 100% นี่ครับจมูก100นะครับนี่ความสวย นี่ครับ โค้ดหลวงปู่แผ้วนี่จะ ตอกชัดเจนนะครับ ใบหน้าชัดเจน นี่ครับ power roll แล้วก็มียัน เนื้อทองแดงนะครับ จะไม่ตอกเลข number นะครับ จำนวนการสร้างนะครับ 7,555 เหรียญนะครับ เหรียญเสาห้านี่ครับ ชมความสวยงามกันครับ อันนี้เป็นผิวแดงผิวเดิมนะครับนี่ สวยๆ นี่ครับมาชมด้านหลังกัน ด้านหลังสร้างไว้ให้เป็นที่ระลึกนี่ครับ นี่ คราบไม่มีนะครับ เป็นเพียงจุดๆเล็กๆน้อยๆตามธรรมชาติของเหรียญนะครับ อายุเหรียญก็10 ปีแล้วนะครับนี่ สวยๆเลยครับนี่สำหรับท่านที่ถามหานะครับ ก็ทักมาได้นะครับ นี่เป็นความโชคดีสำหรับพี่ที่เห็นก่อนนะครับ ถ้าใครเห็นพระเยอะๆนะครับ เกี่ยวกับรุ่นนี้หรือทุกรุ่นของหลวงปู่นะครับ ส่วนมากนะครับทุกพระจะมีคราบนะครับ คราบบล็อกเป็นดำๆนะครับ ก็เกิด ทาง โรงงานนะครับ ปั๊มไม่ดีนะครับทำให้มีคราบนะครับ พระไม่ได้สวยทุกองค์เหมือนแบบนี้นะครับ ไม่ได้สวยทุกองค์นะครับ นี่อันนี้ผมบอกให้พี่ลองดูหลายๆที่นะครับ พระไม่ได้สวยทุกองค์นะครับ จะมีคราบ แต่ที่ผมได้มาก็คือคัดมา พี่ๆจะได้พระที่สวยแล้วก็คุ้มกับราคาที่เช่านะครับเหรียญนี้ผมแบ่งปันนะครับวันนี้ แบ่งปันเลย 4,250 บาทรวมส่ง เอาไปเลยครับท่านที่พบเห็นคลิปนี้ก่อนก็ได้ไปนะครับต่อไป เป็นเนื้อเงิน เนื้อเงินจำนวนการจัดสร้างนะครับ 5,555 เหรียญนะครับนี่ มีความสวยงามผิวเงาผิวกระจก ดูได้เลยครับพระไม่ได้สวยทุกองค์นะครับเนื้อเงินส่วนมากก็จะมีฝ้า บางทีก็มีฝ้าน้อยบางทีก็มีฝ้ามากแต่อันนี้ก็คือ ฝ้าบางๆนะครับผิวก็จะกระจก นี่ครับเลข number 3757เดี๋ยวให้ชมนิดหนึ่งครับ ให้ชมใบหน้านิดหนึ่ง ชมความสวย นี่ครับ ใบหน้า นี่ครับ จมูกเต็มร้อยนะครับนี่ จมูกเต็มร้อยนะครับนี่ ปวโรโค้ดเลข number 3757นี่ครับ นี่ครับความสวย ของเหรียญรุ่นนี้ใบหน้าคมชัดถ้าเหรียญเก๊นะครับใบหน้าจะไม่ชัดนะครับน่าจะบวมๆนะครับแล้วก็สะโอนะครับตรงนี้ครับคำว่าปวโรด้านบนสะโอจะแตกนะครับมีรอยขีดสังเกตง่ายๆถ้ามีรอยขีดเมื่อไหร่แสดงว่า ตีไปเป็นเหรียญเก๊ทันทีนะครับนี่ สวยๆเลยครับเหรียญนี้ผิวกระจก3757ชมด้านหลังกัน ให้ไว้เป็นที่ระลึกนี่ครับยันสวนพิเศษ ผิวกระจกหน้าหลังนะครับ นี่ครับไม่ใช่ว่าพี่จะเช่าพระ ได้สวยๆแบบนี้ตลอดนะครับนี่ พระสวยๆไม่ได้มีทุกองค์นะครับไม่ได้สวยทุกองค์นะครับบางองค์ก็สวยบางองค์ก็ไม่สวยแต่ผมก็จะคัดมานะครับ เหรียญนี้เปิดไว้ในราคา 16,000 บาท นี่ครับ 16,000 บาท นี่ครับสวยๆเลย ส่วนรุ่นอื่นนะครับก็เป็น เหรียญเจริญพรล่างเจริญพรล่างเหรียญนวโลหะ รุ่นล่าสุดนะครับนี่หลวงปู่นะครับได้เลื่อนสมณศักดิ์นะครับ ตอนอายุ 99 ปีนะครับก็คือเลขมงคลก้าวหน้าดีดีก้าวหน้าดีทุกอย่างนะครับซึ่งเป็นเวลาที่ เหมาะเจาะมากๆนะครับนี่ฉลองเลื่อนสมณศักดิ์ นี่มีทั้งหมดเหลือเพียง2เหรียญเท่านั้นนะครับ นี่สวยๆครับเนื้อเข้ม ผิวก็เต็มดำเข้มขลัง นวโลหะมีความเข้มขลังมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวเองอยู่แล้วแล้วก็มี เนื้อฝาบาทนี่ครับ2เหรียญ นี่ครับฝาบาทจะตอกเลขด้านหลังนะครับนี่716เป็นเลข3หลักด้วย นี่ นวะ 2,600 บาทนะครับส่วนฝาบาท 1,800 บาทส่วนอันนี้เป็นเหรียญแจกทานมีเหรียญเดียวเท่านั้นแบ่งปันในราคาจองเลยเลข3698 3,500 บาทครับนี่อายุ 99 ปี สำหรับวันนี้นะครับผมคิงบ้านพลเมืองดีนะครับก็มีวัตถุมงคลนะครับมานำเสนอพี่ๆเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวพบ น่าจะได้พระมาใหม่ประมาณวันพรุ่งนี้หรือไม่ก็วันอังคารนะครับเตรียมชมกันนะครับได้มาใหม่เดี๋ยวจะถ่ายให้ชมกันนะครับเพื่อเป็นการศึกษานะครับ วันนี้นะครับท่านที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อได้นะครับทางช่องทางที่1 Facebook ชื่อคิงบ้านพลเมืองดีช่องทางที่2 LINE แอดเบอร์มาครับ 0999213686 และเบอร์โทรศัพท์ 0999213686 สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมก็ขอฝาก กดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้รับชมในคลิปต่อๆไปได้ง่ายขึ้นก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็เช่าวัตถุมงคลไปจากผมก็ขอให้พี่ๆทุกท่านจงมีแต่ความสุขปราศจากความทุกข์ เฮงๆรวยๆนะครับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ